ผมแค่รู้สึกว่าวันนี้ตลาดมันคงไม่เหมาะกับเราแล้วแหละ พอเข้าใจว่าวันนี้การเทรดมันเหมือนเป็นการทำธุรกิจยังไงเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเป็นธุรกิจที่ถ้าเรายิ่งเก่งขึ้นเรามีความรู้เยอะขึ้นเราก็จะเป็นคนที่สามารถสร้างกำไรจากตลาดได้เยอะขึ้นครับ สวัสดีทุกคนนะครับพบกับ BAS PACHARA อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับรายการนะฮะถอดบทเรียนนะครับต้องบอกบทเรียนที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เป็นบทเรียนหนึ่งเลยที่ผมอยากจะตอบคำถามทุกคนละกันหลายๆคนครับทักเข้ามาปรึกษาด้านการเทรดกับผมเนาะส่วนใหญ่จะชอบถามครับว่าวันนี้ก่อนจะเป็นเทรดเดอร์เนี่ยเราอะต้องทำอาชีพอะไรมาก่อนหรือว่าต้องเรียนจบตรงสายหรือเปล่าจริงๆตัวบาสนะครับจบวิศวะนะครับสาขาเคมีนะครับภาคอินเตอร์เนาะที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตรงๆเลยก็คือตอนนั้นอะแบบไม่ไม่ได้ตั้งใจมันมีหลายเหตุการณ์มากครับตอนเรียนวิศวะเนี่ยผมก็ขายของออนไลน์ควบคู่กันไปด้วยนะครับตอนนั้นถ้าย้อนไปมาสักหกเจ็ดปีก่อนช่วงนั้นอ่ะเนาะขายของออนไลน์เพิ่งมาผมก็แบบเอาของมาขายจากจีนนะครับจะเป็นพวก gadget โทรศัพท์หรือไม่ก็แบบของใช้ทั่วไปในบ้านหรือแบบเนี้ยเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าสมมติเอาของมาขายเนี่ยต้นทุนมันถูกเนาะแล้ว margin มันเยอะผมก็เลยตัดสินใจที่จะเริ่มเอาของเข้ามาขายแต่พอขายมาเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นยุคแรกของตัว Facebook เนาะผมก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเอาของมาขายปุ๊บแล้วก็ยิง ad โฆษณาแล้วก็ได้กำไรส่วนต่างทำจนถึงช่วง สามสี่ ปีก่อนนะครับก็คือเป็นช่วงที่โควิดระลอกแรกเพิ่งมาพอดีเลยตอนที่โควิดมาเนี่ยมันเริ่มจากประเทศอะไรนะมีใครรู้ไหมใครรู้คอมเมนต์หน่อยนะครับเฉลยนะก็มาจากประเทศจีนแล้วผมอ่ะก็นำของเข้าจากจีนสิ่งที่เกิดขึ้นเลยครับของที่เคยขายดีของที่แบบนำเข้ามาขายเนี่ยมันก็มาช้าลงช้าลงขึ้นเรื่อยๆครับขนส่งก็ต้องบอกว่าเพิ่ม cost ให้เราครับได้กำไรน้อยลงผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้อยากจะทำอะไรเพิ่มตอนนั้นก็เลยเริ่มลองหาซึ่งตอนนั้นก็มีน้องคนหนึ่งนะครับแนะนำชื่อบอย Vacation ติดตามน้องผมได้นะก็ต้องบอกว่าวันแรกที่เข้ามาเนี่ยน้องของผมเนี่ยก็เพิ่งเริ่มเทรดแต่จริงๆอ่ะบาสเคยคุยกันตั้งนานแล้วว่าเฮ้ยวันนี้การเทรดมันเป็นสิ่งที่ดีนะแต่ว่าถ้าเราเริ่มต้นแบบไม่ถูกวิธีอ่ะสุดท้ายมันก็จะมีแต่เสียกับเสียมันไม่ใช่ครั้งแรกครับที่ผมเริ่มเข้าวงการเทรดตอนที่เลิกขายของออนไลน์นะจริงๆอ่ะผมเริ่มเทรดตั้งแต่อายุสิบเก้าแล้วแต่ว่าตอนช่วงอายุสิบเก้าตอนนั้นอ่ะเติมพอร์ตมาร้อยเหรียญครับแล้วก็ไม่ได้เรียนไม่ได้มีความรู้อะไรเลยสิ่งที่เกิดขึ้นครับเงินที่เติมไปหมดภายในหนึ่งสัปดาห์แล้วมันก็เป็นแบบนี้สัก สองสาม รอบครับจนผมแค่รู้สึกว่าวันนี้ตลาดมันคงไม่เหมาะกับเราแล้วแหละก็ได้เลิกไปแต่ในวันที่เข้ามาครับก่อนจะมา full time trader เนี่ยน้องบอยก็ได้คุยกับผมว่าจริงๆว่าเฮ้ยวันนี้การเทรดอ่ะจริงๆมันเหมือนการทำธุรกิจนะมีต้นทุนไหมมันก็มีต้นทุนครับแต่ว่ามันไม่ต้องสต็อกเงินมันไม่ต้องมานั่งสต็อกสินค้าหรือว่ามี fixed cost อะไรพวกนี้ซึ่งจริงๆอ่ะ fixed cost อย่างเดียวของการเทรดเลยคือเงินในพอร์ตที่เป็น full time เนาะมันก็ใช้ชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยก็จะเป็นเรื่องของแบบการที่เราแบ่งเงินใช้ในประจำวันในแต่ละวันมากกว่าจะเป็นเรื่องเรื่องนั้นครับพอเข้าใจว่าวันนี้การเทรดมันเหมือนเป็นการทำธุรกิจยังไงเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเป็นธุรกิจที่ถ้าเรายิ่งเก่งขึ้นเรามีความรู้เยอะขึ้นเราก็จะเป็นคนที่สามารถสร้างกำไรจากตลาดได้เยอะขึ้นครับรู้มากยิ่งได้มากมันไม่ใช่การทำธุรกิจทั่วไปที่ถ้าอยากได้เยอะเนี่ย ต้องลงทุนเยอะตาม อันนี้แหละคือผมว่ามันเป็นเสน่ห์ของตลาดเลย ซึ่งวันนี้มันเจออุปสรรคเจอเหตุการณ์อะไรเยอะไหมครับ ก็ต้องบอกว่าก็เยอะนะ ลองไปดูใน อี พี ก่อนๆผมได้นะ ก็บอกเลยว่ากว่าจะถึงจุดนี้เจอบทเรียนกันมาเยอะมากๆ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้ที่ผมทำ episode นี้ขึ้นมาเนี่ยเหตุผลตรงๆเลยคือรู้สึกว่าอยากที่จะบอกและอยากตอบตรงๆจริงครับว่าวันนี้การเทรดไม่ใช่การพนัน แต่มันคือธุรกิจครับ ถ้าวันนี้เรามองมุมมองว่าการเทรดคือธุรกิจเมื่อไหร่นะ ผมเชื่อเลยว่าการเทรดเราจะสร้างกำไรจากตลาดเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปแน่นอน เราจะเลิกมองครับว่าวันนี้ต่อครั้งที่เราเทรดมันจะได้หรือขาดทุนเท่าไหร่ แต่เราจะมองเนื้อยาวครับว่า หนึ่ง เดือน สาม เดือนหรือ หนึ่ง ปี หรือ สาม ปี ห้า ปีขึ้นไปเนี่ยเราจะ scale up พอร์ตเราหรือธุรกิจเราอะได้มากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นครับถ้าใครจะเริ่มเทรดถ้าฟังคลิปนี้อยู่นะครับถ้ายังมีเป้าหมายลองเซตเป้าหมายดูก่อนว่าถ้าวันนี้จะเข้ามาเนี่ยเราจะเข้ามาเทรดเพราะอะไร เราจะทำธุรกิจการเทรดการเป็น full time trader เนี่ยไปเพื่ออะไร และถ้าสมมติวันนี้เราตอบตัวเองได้แล้ว แล้วเรามองว่าเครื่องมือเนี้ยมันสามารถตอบโจทย์เราได้แล้วด้วย เริ่มเลยครับ ผมสนับสนุน เพราะว่าวันนี้เริ่มช้าเริ่มเร็วไม่สำคัญ มันสำคัญว่าวันนี้เราเริ่มแล้วหรือยังก่อนจากไปเนาะจะรู้ครับว่าเฮ้ยวันนี้ใครที่ฟังอยู่นะครับ แล้ววันนี้โอเคคุณเพิ่งเข้ามาเทรดหรือว่าแบบคุณมาเป็น full time trader เนี่ยก่อนที่คุณจะเทรดอะไรเงี้ยคุณเคยเจอประสบการณ์อะไรมาก่อนเนี่ยครับยังไงก็ฝากเม้นใต้คลิปนี้ได้นะครับเราเดี๋ยวมาแชร์กันเนาะสำหรับใครนะครับที่ต้องการสาระดีๆด้านการเทรดนะครับก็ฝากกด subscribe นะครับที่ช่องด้านล่างนี้เลยนะครับผม BAS PACHARA ขอลาไปก่อนแล้วพบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ